ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชัญญาโพธิอนันต์กิจ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโป่งตะมุก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชลบุรีเขตสองนะคะ ปัจจุบันโรงเรียนวัดโป่งตะมุกเปิดสอนระดับชั้นอนุบาลสองถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ห้าร้อยสี่สิบสอง คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวม สามสิบ คนนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะได้นำรูปแบบของการบริหารจัดการ ของสถานศึกษา รูปแบบของทีมโมเดล ซึ่ง จากการนำนโยบายของสพฐ ที่เป็น นโยบายสี่ด้าน จุดเน้น แล้วก็ นโยบายเร่งด่วนนะคะ ซึ่งมาหล่อหลอมรวมกันเป็นนวัตกรรมของทีมโมเดล ซึ่งโป่งตะมุก ได้ ได้ขับเคลื่อนนวัตกรรมของเราจนเกิด เป็น Soft power นะคะ ก็คือเสียงดนตรีแห่งรัก ซึ่ง กิจกรรมในใน Soft power ของเราก็คือ นักเรียนได้ได้เรียนรู้ในการปฏิบัติในส่วนของ Active Learning นะคะ แล้วก็ กิจกรรมดนตรีของเราซึ่งประกอบด้วย จะมีกลองยาวนะคะ กลองยาวที่เราออกสู่ชุมชนนะคะ แล้วก็จะมีวงดนตรีไทย ซึ่งดนตรีไทยของเรา ได้ รับผลงานนะคะ ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมของทุกๆปีนะคะ ตลอดถึง วงดุริยางค์ที่เราใช้ในโรงเรียนนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า Soft power ดนตรีไทยเสียงแห่งรักของเราเนี่ย ไม่ใช่อยู่ที่กระบวนการเรียนการสอนทางด้านของวิชาการอย่างเดียว ซึ่งปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าสังคมของเรานะคะ สังคมของเรามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายนะคะ ดนตรี ที่เกิดขึ้น เกิดจากที่เด็กได้มีความพร้อมที่จะสมัครใจมาเรียน แล้วก็ตั้งใจในการฝึกฝนเสียสละนะคะ ตลอดถึง ตลอดถึง ผู้ปกครอง ที่ให้การสนับสนุนดูแลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนด้านปัจจัยงบประมาณนะคะ แล้วก็นักเรียนที่สละเวลามาซ้อมในช่วงของ นอกเวลาเรียนช่วงวันหยุดที่คุณครูนัดมานะคะ ส่งผลให้กิจกรรมของเราประสบความสำเร็จโดยปัจจุบันนี้ Soft power ของเราเป็นจุดแข็งของโรงเรียนแล้วก็เป็นจุดขาย โดยการที่นักเรียน ที่ร่วมกิจกรรม มีอาชีพนะคะ ก็คือได้ไป เล่นดนตรีในงานกิจกรรมต่างๆของชุมชน ตลอดจนเป็น เป็นที่ ตลอดจนเป็น เป็นจุด จุดที่ หน่วยงานนะคะ หน่วยงาน ทุกหน่วยงานที่เอ่ยชื่อโป่งตะมุกแล้วจะต้อง จะต้องนึกถึงว่าเราทำกิจกรรมนี้จะต้องเอาโรงเรียนวัดโป่งตะมุกนะนะคะ ซึ่งโดยตลอดมาจนถึงปัจจุบันนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ กิจกรรมต่างๆ เกิดจากคุณครูดนตรีไทยที่มีความมุมานะนะคะ คือของโรงเรียนก็คือคุณครูปรีชาไทยพินิจนะคะ ท่านเป็นทั้งผู้ควบคุมวง เป็นทั้งครูผู้สอนวิชาดนตรี แล้วก็เป็นทั้งผู้นำนักเรียนออกไปนะคะ ซึ่งตรงนี้ในฐานะผู้บริหารเนาะ ผอ.ก็ได้ส่งเสริม ให้เสริมแรงแล้วก็กำลังใจนะคะ เพื่อให้กิจกรรมของโรงเรียนของเราก้าวต่อไป ซึ่งจากการตามนโยบายจะได้เห็นว่าความปลอดภัยในสถานศึกษาเนาะ ที่นักเรียน ที่โรงเรียนมีก็คือ จากการที่นักเรียนได้ฝึกฝนในการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ นักเรียนจะ ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในโรงเรียน เพราะว่า ในช่วงเวลาว่างนักเรียน จะเข้าในการทำกิจกรรม แล้วก็กิจกรรมที่นักเรียนได้ทำนักเรียนมีความสุขนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใส นักเรียนมีระเบียบวินัย สังเกตได้จากการนิเทศที่ผอ.เข้าไปนิเทศ เนาะ จะถามคุณครูเสมอว่าทำไมเด็กเรียนดนตรีไทยถึงนิ่งแล้วก็ไม่ซุกซน เพราะว่านักเรียนมีความตั้งใจที่จะปฏิบัติ ดังนั้น Soft power ดนตรีไทยเสียงแห่งรักของเรา เป็นทั้งจุดแข็งแล้วก็จุดขาย ซึ่ง เสมือนพลังเล็กๆที่จะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตต่อไปนะคะ ก็โรงเรียนวัดโป่งตะมุก จะ สร้างพลังเล็กๆแห่งนี้ ให้เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่นะคะ